ขามก็ได้เศร้าแหม
เบิ่งบรรยากาศวัดป่าพี่น้อง
ไรแบงวันนี้เขาขายดีแล้วพ่อไง เฮ็ดจังได๋เขาสิได้ขายดีคือเขาจังซี่
รถกะหลายคนกะหลายจ้าพี่น้องมึงแน่ตุข่อยเข้าวัดว่าทันได้อยู่จ้า
ปวดแล้วเบิ่งแต่เสาอันนี้เพิ่นเพิงก่อนน่ะ
มึงยายสมสิไปเบิ่งบรรยากาศวัดป่าวังน้ำเย็นนะจ้ามึงแน่
เบิ่งแต่เสาอัน
ไม้สักทองมา
ทางเขาเบิ่งก่อนน่ะ
งามคักจ้าพี่น้องงามคักมึงแน่ รถกะหลายคนกะหลายจ้า
เมื่อกี้เป็นหยัง ไปบ่ได้อ่ะ ไปบ่ได้คิดตรงไหน
<laughs> เข้าใจในเด้อจ้าพี่น้องครับพี่ อย่าว่ากันเด้อจ้าต่างคนต่างอยากเข้าวัดจ้ะพี่น้องกะทีนี้ บรรยากาศรถหลายๆสิล่ะจ้า
เอาสิพาเฮาขึ้นนี่ รถมันขึ้นมาได้รถบักหนึ่ง
แม่จะบอกให้รับตรงไปประตูที่สองขาสะพานนี่บังจอดเด้อว่างแล้ว นั่นแหละได้เด้อครับผมเลี้ยวขวาไปเข้าประตูสอง ประตูโขงได้เด้อข้ามสะพานไปบ้างแล้วแม่ไป แม่นได้ข้ามสะพานไปมันอยู่ประตูโขงดอก
ก็บอกอย่างนี้ทุกคนแหละก็ไปหาคนอยู่นั่นเอง <laughs> เพื่อระบายตรงนี้ไป
ดูแม่ค้าขายดีขนาดเลยค่ะ
น้ำไอ้พวกน้ำกินแก้ร้อนเลย
คนหลายค่ะจ้าพี่น้องมึงแน่
เขาขายดีเดี๋ยวเรารวยกันนะ
ไปก็กินของเย็นๆนั่นนะพวกนั้น
ระเบิงพี่น้องระเบิงซอยข่อยแน่พี่น้องคนหลายค่ะจ้า
มันเป็นมือละถุงปุ๋ยตัวนั้นไปยัง
น้ำขายดีนะ
ว้าย ขายพอกันกับบ้านเขา
20
ว้ายไอ้ถุงปุ๋ยนี่หมดแล้ว
เดินข้างกำแพงน่าจะเย็น
หลายคักบ่พี่น้องคนหลายคักบ่จ้านี่เพิ่นวัดมาวัดป่าวังน้ำเย็นนะจ้านี่พี่น้อง
วันธรรมดาเขามาแก้บนแก้หยังน้ำแดงน้ำหยังเขายกไข่เลย
โอ้ตากแดดมาต้องนาน
มาลงเลยบ่ ป้าขัน ไปลงไปจอดรถก่อนพี่น้องบ่มีหม่องจอดรถไปจอดรถกันได้อจ้า
เปิดประตูให้พ่อนั่นไหมอีเก้นกับพ่อเปิดประตู
เปิดอ้าวเอารถไป
เอาไปด้วยใช่ไหม
ของอะไรที่รถนี่ละ
รถไม่ต้องเอาไปดอก
พี่ตาคนนี้หำ
ไม่ต้องรถไปดอกสิพาถึงเครื่องอันนั้น
น่าจอดรถข้างทาง
โอ้เสียแขนยาวบ่
บ่ เนี่ยนมกับน้ำออกมาไปเนี่ยโอ้ยน้ำมาเอานมกับน้ำมาด้วย
เดี๋ยวโทรถามแล้วก็ปุ๋ย อันนี้ก็เห็นกัน เดี๋ยวนี้นะ
พอแกกลับมาผมบอกพรุ่งนี้เปิดวางเงินดาวบ้าน ไปเปิดเอาทางนั้น เออใช่แต่พี่แตงพามาแม่ก็ได้
นั่นน่ะโจ๊กเอา
จากกระเทียนทีสิไปเอายังไปได้
น้องบอก ลงมา
ถือไปเห็นอย่าง
เอาดีไซน์แบบนี้
เอาไหม
ไปทางนี้ตาม ไปทางนี้แอมจำไม่ได้แล้ว น้องไม่จับ
นี่โฮมนี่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 ล่มนี่ล่มนี่
ตาอยู่นี่ก่อน
ถือเอาโฮมถือเอาโฮม
เออนี่ล่มนี่ เอารถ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 ด้วยเอารถด้วย
บ่ไหว
เสียกับแก้ทิมลงรถได้รถหน้าออกมาหยังมา
ไปยางไปทาง เออยางไป
รถมันหลายนั่นน่ะ
คนก็หลายรถก็หลายใจพี่น้อง
เดี๋ยวถามนี้ก็มาหากันก็พอ
แล้วเบิ่งอย่าสนใจ อย่าสนใจเบิ่งคน เบิ่งพี่น้องแล้วเบิ่งคนหลายหลาย สิเหยียบตีนกันกันเราจะพี่น้องเราเบิ่งนะ สิเหยียบตีนวางมวยกันแล้วล่ะจ้าพี่น้องคนมาไหว้พากันได้
เด็กน้อยก็มา
ไปทางคุณบอก
เดี๋ยวถามก่อนไปหาเขาพอ
<laughs> บ่ นายย่างไปหม่องมุมนี่เด้อ
เพิ่นสิแถวไปหนีก่อน
บ่อ๋อ สิไปอันจากกันกับบ่ได้พี่น้อง มันสิหลงกันจ้ะ <laughs> รถหลายคนก็หลายจ้ะ
อย่าไปอย่าไป
แล้วเบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง พวกเจ้าเคยเห็นบ่คนมาไหว้พระ
แม่มาปวดเหี่ยวอย่างนั้นนี่
มื้อนี้วันที่ 1 นะจ้ะวันที่ 1
คุณได้ห้องน้ำไหม
วันที่ 1
เนี่ยห้องน้ำเห็นนะป้ายป่ะข้างในวัดอ่ะ
เดี๋ยวค่ะพาไปดูก่อนแป๊บนึง ไม่คุ้มนี่ค่ะ
บูไปก้อนก็ได้เดี๋ยวนายพวกนายถ่ายนี่ บูกับไปก้อนพวกนายถ่ายนี่ดอกไป
ไปย่างไปโว้
เดียวเบอร์เดียวมาเพื่อไม่ดี
คนหลายบ่พี่น้องเนี่ย จ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ